สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็ <laughs> อยู่ยาวๆนะครับ อยู่ยาวๆ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะไม่รับแล้วกัน มานี่ก่อน คืนหลอนปิดปราสาทเฮี้ยน หนังผีเลยเนี่ย ขออภัยนะคุณผู้ชมมีคนมากระดิ่ง ขายไอติมมั้ง แล้วมันเข้ายังไงเนี่ย อย่าว่าเน็ต สวัสดีสวัสดีแขกผู้ได้รับเชิญ
招待されたお客さん。謎に包まれた古城へ
ยินดีต้อนรับสู่ปราสาทโบราณลึกลับนะ
ようこそ。どうして一人もいない
ทำไมถึงไม่มีใครอยู่เลยนะเหรอ
の？
ขอบอกไว้ก่อนนะ
それは内緒。
ว่าดาวเด่นของเราก็ต้องปรากฏ
重要なゲストを最後に登場し
ตัวเป็นคนสุดท้ายอยู่แล้ว
それより、ホールの丸テーブルに置いてある絵本は見た？
เอาล่ะอย่าเพิ่งไปพูดถึงเรื่องนั้นเลย เห็นหนังสือที่อยู่บนโต๊ะกลมที่ โถง เอ้ย กลมที่ห้องโถงตรงนั้นไหม
その絵本にはね、
หนังสือเล่มนี้มีเรื่องราวของหญิงสาว4 คนในปราสาทแห่งนี้อยู่
この古城で4 人の少女が経験した物語が記録され、すべてのシナリオは用意できたし、
สคริปต์ของเรื่องราวทั้งหมดได้ถูกกำหนดไว้แล้ว
舞台も役者も揃っ
ทั้งฉากและ
物語の展開を決めるのは君なんだよ。
นักแสดง เองก็พร้อมแล้วเช่นกัน
どう？
เหลือแค่เพี
面白いでしょう。
ยงรอให้คุณเป็นคนมากำหนดว่าเรื่องราวจะดำเนินไปอย่างไร เป็นไง น่าสนุกใช่ไหมล่ะ การสร้างเรื่องราวจะต้องใช้ปากกา ขนนกตามจำนวนที่กำหนด ภารกิจต่างๆเพื่อรับปากกาขนนก ดีนะเน็ตไม่ปิง ยังไง แต่ที่นี่เพื่อดูรางวัล รางวัลมันไม่มีอะไร แค่รางวัล ถ้าอย่างนั้นก็มาลองกันเลยดีกว่า มาลองเหรอ อย่าบอกนะว่า ก่อนอื่นดูที่หัวข้อของเรื่องราวให้ดี และคุณต้องสร้างเรื่องราวให้สอดคล้องกับหัวข้อ เรื่องราวแรกคือองค์หญิงพบ ว่าอัญมณีหายไป ถ้าลองคิดดูให้ดีเรื่องราวน่าจะเป็น มีคนขโมยอัญมณีไป จากนั้นองค์หญิงก็พบว่าอัญมณีถูกขโมยไป องค์หญิงโจร ห้องสมบัติ ห้องสมบัติไหม ลากสากลงไปในช่อง จากนั้นก็ลากตัวละคร ลงไปในฉาก โดยจะต้องมีฉากก่อน ถึงจะใส่ตัวละครลงไปได้ ห้องเหรอมันจะมีโจรแล้วต้องมีองค์หญิงดิ อ๋อมันต้องมีโจรอ้าว ยังไงวะเนี่ย อ๋อต้องมีกล่องฟองกล่องเหรอว่าไง เอ้ายังไงวะ ไม่ใช่สิน่าจะต้องเป็นห้องสมบัติจอมโจร ในช่วงแรกและห้องสมบัติองค์หญิงในช่องที่สองต่างหาก ขอโทษค่ะอีห่า โอเคนะ เยี่ยมไปเลยถ้าไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีแล้วก็ รอสักครู่นะตรงนี้จะมีปุ่มแนะนำ ที่เมื่อกดแล้วจะมอบคำใบ้ของเรื่องราวให้คุณ เมื่อกดปุ่มแล้วจะมีคำใบ้เนื้อเรื่อง ปรากฏขึ้น ถ้าคุณรู้สึก อยากทักทายด่านต่อ ท้าทายด่านต่อให้คุณกดปุ่มลองทำดูเพื่อกลับไป ที่ด่าน ถ้าคุณต้องการคำใบ้เพิ่มอีกก็สามารถแตะที่คำใบ้เพิ่มได้ ถ้าอย่างนั้นมาสร้างเรื่องราวสนุกๆของคุณกันเลย โอ้โหไอ้เหี้ยกูจะเล่นยังไงเนี่ย ไม่กูไม่ได้แชร์ นี่เหรอ อันนี้ไหม โอ้โห องค์หญิงอยู่ในห้องอะแล้วก็ ไอ้โจรอยู่ในประตู และอีกคนก็ต้องเป็นองค์หญิงไหม หรือว่านี่องค์หญิง โอ้ยยังไงอะ โปรด องค์หญิงเห็นจอมโจรที่ขโมยอัญมณีและจับตัวจอมโจรได้ที่ห้องโถง อ๋อจับตัวโจรได้ที่ห้องโถงอ๋อโอเคโอเค เอ๊ะ จับตัวไอ้โจรได้ที่ห้องโถงคืออะไรวะ จับโจรได้ที่ห้องโถง เข้าไปเพิ่มเติม ช่องที่หนึ่ง องค์หญิง สองจอมโจรองค์หญิงอ๋อ องค์หญิงโจร องค์หญิงโจรแล้วก็องค์หญิง หรือว่าสลับกันวะ โอ้ยเฮียอะไรเนี่ย พยานหนึ่งองค์หญิง พยานเหรอ อ๋อ พยานองค์หญิง ห้องสมบัติ ห้องสมบัติจอมโจร ไม่ถูกตรงไหนวะ ห้องโถงทางเดินคืออะไร ห้องโถงจอมโจรองค์หญิง อะไรวะ ห้องสมบัติจอมโจร ห้องโถงจอมโจรองค์หญิง ยากว่ะ โอเค โอเค ลองใหม่ดิ ลองใหม่ดิ สองจอมโจร ห้องสมบัติ พยาน จอมโจรแล้วเหรอ ห้องสมบัติ พยาน ห้องโถง ห้องโถงมีโจรองค์หญิงใช่ไหม ยังไงวะ ห้องโถงก็ถูกวะเนี่ย ห้องโถงจอมโจรองค์หญิง อ๋อ ห้องพยานเป็นองค์หญิงเหรอ อ๋อเย้ย
ああ、もう捕まっちゃったみたい。
โดนจับได้ซะแล้วเหรอ
こんなスタートじゃ合格点しかあげられないよ。
สำหรับครั้งแรกก็ถือว่าพอใช้ได้แต่มันยังไม่ใช่ตอนจบของเธอหรอก
でも、これは君の結末じゃないよね。
นะ คุณหนูจอมโจร มีปากกาขนนกไม่พอ โอ้ย นี่เป็นเรื่องราวที่แบบว่า เฮ้ยมันยากวะคุณผู้ชม ไม่มีปากกาขนนกก็ทำไง ต้องเอาเพิ่มไปนะ ใช่เวลารับของเอาวะเนี่ย มารับมาก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน อะไรคราวเนี้ย องค์หญิงสาวใช้คืออะไร อ๋อ อีสาวใช้เป็นโจรคราวนี้ มีคำใบ้กูเถอะ <laughs> กูไหวละ ห้องสมบัติสาวใช้ องค์หญิง สาวใช้ก็เป็นขโมยแล้วคราวนี้ สาวใช้แล้วก็องค์หญิง
人をドキドキさせてまた安心させる。
มันทำให้ หัวใจผู้คนตื่นแรง
ってさ、この宝石が欲しいの？
แต่ก็ทำให้จิตใจของผู้คน
欲しくないの？
รู้สึกสงบได้ เธออยากได้อัญมณีเม็ดนี้หรือเปล่าล่ะ อยากได้สิ เอาไปขายอ่ะ ใช่ไหม ไม่รู้ทำไง ไปก่อน เสียใจ นี่ต้องเป็นอัญมณี แล้วก็เสียใจ ใช่ไหม เสียใจเป็นองค์นี้เหรอ ใครเป็นคนขโมยตกลงเนี่ย หนึ่งห้องสมบัติสาวใช้ ก็ถูกนี่หว่าอีเวน เสียใจห้องที่สองสาวใช้ โอเค อันสุดท้ายก็ต้องเป็นการมอบตัวสาวซ้ายองค์หญิง
こんな時に改心するなんて。
มาพูดเรื่องศีลธรรมเอาตอนนี้นี่มันช่างเถอะ โหเหี้ยมึงล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย กูจะไปรู้ได้ยังไง เอาขั้นแรกไอ้จอมโจรนะกูเดาเลยอันนี้ เฉลยดิ เออเฉลย ไม่เฉลยเล่นไม่เป็นหรอก ไปมา part นี้ก็นานแล้วเนี่ย ห้องแรก เปลี่ยนเสื้อผ้าจอมโจร ห้องที่สอง พยานองค์หญิง ห้องสมบัติจอมโจร เปลี่ยนชุดจอมโจร ห้องโถงจอมโจรองค์หญิง เป็นการแสดงที่สมบูรณ์แบบจริงๆ
装えば騙せるんだね。
ที่แท้การแกล้งทำตัวเป็นผีก็ทำให้เธอ ปิดบังความจริงเอาไว้ได้อย่างนี้นี่เอง โอเค ขนนกไม่พอแล้ว เอาไว้คราวหน้าแล้วกัน โอ้ ไม่มีคำใบ้แม่งเล่นไม่เป็นเลยนะ เกมแม่งใจดีว่ะ <laughs> คือบอกตรงนะ ถ้าไม่มีความใบ้ทั้งชาติก็เล่นไม่จบอ่ะ <laughs> ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ